วันนี้นะครับเรามาที่กัน สวนน้ำครับวันนี้ พาลุงเสกนะครับ โอ้ปลา หมายดีมีเพลงฟังนะครับโอ้โห
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เพื่อความช่วย
ส่งดิส่งดิอยู่ไหมหัว
อุ้ย
พี่เสกปลาหลุด รออีกแล้วครับ
ปลาดูปลาโน้ตก่อนนะ
เฮ้ยตัวนี้ผอมหัวโตเลย
นะครับยกนะครับ
มันไหมครับวันเนี้ย
ปลาเหมือนไม่โดนเลยอะปลาเหมือนไม่เคยโดน
ปลาไม่เคยโดนเบ็ดครับ วางมือด้วยนะครับ ครีมอยู่บนรถผมไม่ได้เอามา ทุกไม้ใช่ไหมพี่
ครับผม
ไม้ต่อไม้ กี่แต้มแล้วครับจำได้
4 แล้วครับ
4 แต้มแล้วนะครับ
ปล่อยทุกตัวนะครับเราปล่อยหมดเนาะ
นี่แหละครับ สุดยอดจริงครับวันนี้ลุงเสก ได้ตัวแล้วครับ หลังจากที่หลุดไป5นี่ตัวที่5ใช่ไหมครับ
5ครับ ปลาไม่
อันนี้นี่นะครับนี่นะครับเดี๋ยวดูนะครับ Catch and release ครับ ลุงเสกเปิดหมวกให้เห็นหน้านะครับ นี่
ปล่อยนะครับ
เห็นไหมครับไปแล้วนะครับ action ครับ
เรามาดูนะครับเรา แล้วก็มันกัดตรงนี้นะครับ
ผมว่าไม้สองกัด นั่นไง
โอ้ย
ลุงเสกมาหลุด
ปล่อยไปเรื่อยๆเดี๋ยวได้สักตัว
ตาม เดี๋ยวนะครับส่งเอาแล้วครับ จะอยู่ไหมครับส่งแล้วนะครับ สายเดินไหมครับ เงียบครับ อยู่แล้ว อื้อหือ
ส่งเกินไป
มีครีมมาไหมพี่ครีมอยู่ตรงรถ
ไม่ครับไม่ครับ
ปลดได้ไหมครับเนี่ย หลุดแล้วเหรอครับ
หลุดแล้วครับ
นะครับ Catch and release ครับ
นะครับ ปล่อยนะครับปล่อย สายอ้วนสายสวยด้วย โอ้
เฮ้ย ปลานิลกัดดาวดิฟเค ตามมากัดเลยอ่ะ มีครีมไหมครับ เดี๋ยวที่จะช่วยเนี่ยจะปลดให้เนี่ย
มันข้างล่างมันเป็นดินโล่งหรือเป็น
มันเป็นเลนครับ
รอลองดูเหลือพักก็ดีเหมือนกัน
โล่งๆลองดูดิ
เราก็นึกว่ากระพงเนาะ
ปล่อยนะครับ
อุ้ย
กูเฮ้ย
แม่งเลยกัดง่ายๆเลย
ตัวที่อะไรแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้ปลาที่งัดก็คือตัวที่8แล้วครับ ปล่อยนะครับตัวนี้ปล่อยอีกตัวหนึ่ง